สวัสดีด้วยนะครับอยู่ผม BK1 นะครับก็กลับมาอีกครั้งกับการเอาชีวิตรอดนะครับใน rlcraft ในตอนที่สี่แล้วนั่นเองนะครับผมก็ผมก็ได้ไปเล่นหลังไมค์มานิดนึงนะครับผมก็ได้ไปนะครับผมไปสำรวจหอคอยเพิ่มเติมนะครับหอคอยบนนู้นนะครับนี่บนนู้นนะครับก็ได้ไปนะครับผมไปเปิดกล่องดูนะครับปรากฏว่าผมเนี่ยนะครับยังสำรวจไม่หมดนะครับในด้านบนสุดนะครับในตรงที่บอสหมาป่ายังอยู่นะครับก็จะมีกล่องที่ผมได้ของมานิดนึงนะครับได้เวลมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ได้ประดับนะครับผมเป็นประดับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับคือเอฟเฟกต์นะครับคือเราใส่แล้วเนี่ยนะครับจะตีม็อบนะครับม็อบเนี่ยจะติดสถานะเหมือนเราแบบโดน Wither ตีอะไรประมาณนี้ครับมันจะมีการติดพิษนิดนึงนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ไปลองตีเจ้าบอสหมาป่ามานะครับผมผมก็ไล่แบบลองทุบข้างล่างดูนะครับแล้วก็ลองตีตรงเท้ามันนะรู้สึกว่าตีได้อยู่นะครับลดประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเริ่มรู้ตัวแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังตีไม่ได้เลยนะครับก็เลยถอยมาก่อนนะครับผมมาตั้งหลักก่อนนะฮะแล้วก็จะผมเล่นหลังไมค์ไปนะครับผมก็ได้ไปสำรวจนะครับนู่นเลยนะครับปราสาทอันนั้นเลยนะครับปราสาทอันนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเกลือนะไม่ค่อยมีของอะไรก็ไม่ได้สำรวจเพิ่มนะครับแล้วก็ผู้ชมจำไอ้ลังจินนี่ได้ไหมครับไอ้ดันจินนี่ที่ผมลงไปใน อี พี แรกอะครับอันนั้นนะผมก็ไปสำรวจไปแล้วนะครับก็คือได้ลองทุบกล่องดูนะของค่อนข้างโอเคเลยนะครับจะมีพวกหนังสือเวลนะครับแล้วก็แบบมีเวลต่างๆนะมีเพชรแต่ว่าผมเนี่ยนะครับเก็บของไม่ทันนะครับของมันรีต่อหน้าผมเลยก็เลยโอเครู้สึกเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรนะโอเคนะครับเดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ อี พี นี้ผมว่าจะลองไปนะครับหอคอยกันต่อนะครับคือมันเหลืออยู่ครึ่งอยู่อยู่ครึ่งหนึ่งอะครับเลือดบอสคือตอนนี้ผมใช้ธนูได้แล้วนะครับนี่ไปอัพเวลมาเพิ่มก็คือตอนเนี้ยนี่นะครับเวลแปดแล้วนะครับคือผมใช้ธนูได้แล้วแต่จริงมันใช้ได้ตั้งแต่เวลหกแล้วนะครับโอเคแต่ว่าผมอัพให้มันเกินๆไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะไปจัดการมันให้มันตายเลยนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะนี่นะครับแล้วก็ได้นะครับหัวหัวมังกรด้วยใช่ปะหัวมังกร Dragon Skull นะฮะเป็นหัวมังกรนั่นเองนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าเออพี่ลองอันนี้ดูนะครับใช้หอกดูนะครับผมก็ได้ครับหอกมาใช้แล้วนะครับหอกเหล็กนะครับเออก็ damage ไกลไม่ใช่ damage ไกลนะครับมันตีได้ไกลอยู่นะอันนี้ค่อนข้างดีเลยนะผมชอบมากนะครับเอ้ยอันนี้ถุงน้ำว่ะจัดหน่อยไหมจัดหน่อยแล้วกันนะเอาไว้กักเก็บกักเก็บกักเก็บน้ำโหลิ้นพันละนะครับนี่ครับประดับที่ผมได้มานะครับคือไม่ต้อง craft เองเลยนะคือข้างบนไอ้ข้างบนนะผมสำรวจไม่หมดเลยนะครับโชคดีมากนะครับที่ไปสำรวจเพิ่มนะก็เลยได้มานะครับโคตรดีโคตรดีนะครับผมก็ใส่ไว้แล้ว ที่จริงมันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับ มันจะเป็นเอ่อ วิ Wither Water สักอย่างหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันหมดไปแล้วอะผมใส่ไว้คู่กันอะ อันนั้นมันมีวันหมดนะ แต่อันนี้เหมือนจะไม่มีวันหมดนะครับ หรือเปล่าวะ มันเหลือสาม <laughs> เหลือสามหลอด ไม่รู้ว่ามันจะมีวันหมดไหมนะ นะครับ คือตีแล้วเนี่ยมันจะติดพิษดีมากนะครับ แล้วก็ของอื่นเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าตอนนี้เวลยังไม่พอนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไป ลองตีมันเพิ่มดู นะครับ ลองตีมันเพิ่มดูว่าจะ ได้ไหมนะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวผมเก็บของสักครู่นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าของค่อนข้างเยอะ โอเคเรามีธนูแล้ว เดี๋ยวนะ ธนูมาเพิ่มก่อนนะครับ แล้วก็ลูกธนูมา อืม เดี๋ยวอื่นก็เก็บไปก่อนนะครับ โอเคลูกธนูห้าสิบห้าลูกพอปะเนี่ย คือมันเหลือครึ่งหนึ่งอะครับเลือดของมันอะนะครับ ต้องคาเพิ่มวะ ต้องคาเพิ่มต้องคาเพิ่ม ผมดูของแป๊บนึงนะครับว่าเรามี หินเพิ่มไหมนะหินหินหิน โอเคมีสิบสี่อันโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยแบบผิดก็มีนี่ว่าแต่ว่าเอาธรรมดาดีกว่าจะไม่ ไม่ได้เปลือง โอเคน่าจะพอมั้งนะหกสิบสี่นัดนะครับผมกับอีกสิบแปด ก็น่าจะพอมั้งถ้าไม่พอแล้วค่อยหาวิธีเอานะครับ เดี๋ยวนะมีอีกไหมมีไหมมีขนนกอีกไหมวะ ผมต้องการขนนกเนี่ย ขนนกขนนกอุ้ยพอดีเลย โอเคนะครับ น่าจะพอ ไปครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้ย <laughs> เจ็บเลย โอ้ย อ่าผมจะได้มีน้ำกิน อ๋อกินได้แบบหลายครั้งเลยนะฮะ ตักครั้งหนึ่ง โอเคตอนนี้คือตอนนี้ผมต้องการ บล็อกที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับ บล็อกบล็อกบล็อกโอ้ไม้ก็ไม่ค่อยมีด้วย เอาไงดีวะต้องใช้บล็อกดินแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวผมต้องขุดดินสักครู่นะ ไปขุดดิน หน้าบ้านดีกว่า คือมันจะได้นี่ด้วยครับโล่งๆนะ ตอนนี้ครับทุกคน rlcraft อัปเดตแล้วนะครับเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสอง นั่นเองนะครับก็คืออัปเดตการแก้บั๊กต่างๆนะครับ มาดิ นี่ผมนี่ครับผมให้ดูนะครับเห็นปะติดพิษเหมือนแบบเราแบบโดน Wither ตีเลย ประดับนี่โคตรดี ประดับดีมาก นี่ครับแล้วก็มีพวกนกยูงใหม่ด้วย นี่นี่นกยูงนกยูง อุ้ยอุ้ยตีเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยมันเฮ้ยมันมันเลือดเยอะจังวะนกยูง เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยมันตามไกลเหมือนกันนะ โอ้ยมันขึ้นมาได้ด้วย โอ้โห โอ้โห โอเค น่าจะปลอดภัยแล้วครับ เดี๋ยวผมรอสถานะหายสักครู่นะครับ โหนกยูงแบบตามไกลมากเลยนะ ยังตามอยู่เหรอ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย อุ้ยเลือดเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห อุ้ย <laughs> โอ้โห อืม ตามไกลมากครับ ตั้งแต่นู่นยันนี่เลย โอเค โอเค คือเราจะเก็บธนูไว้นะครับ จะไม่ใช้เยอะ เดี๋ยวมันเปลือง เดี๋ยวมันเปลือง แล้วทำไมรั้วผมพังวะน่ะ creeper ระเบิดเหรอ คือ creeper นะครับ กับพวกเนี่ยครับ fairy อะครับ มันสู้กันด้วยนะ แล้วคือเดี๋ยวหน้าบ้านผมไปหมดละ คือเขาแก้ bug นะครับ จะมีหนูหนูนะครับ บางคนเนี่ยนะครับ enchant ดาบไว้นะครับ แล้วเวอร์ชันเก่าเนี่ย หนูขโมยดาบนะครับ แล้วก็เอาคืนมา สถานะ enchant จะหายนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันนี้เขาแก้แล้วนะครับ สถานะไม่หายแล้วนะ พวก enchant นะครับ แต่ว่าหนูเนี่ยจะเอาดาบตีเราได้ด้วยนะครับ สมมุติเราดาบแบบ enchant มาโหดอะไรอย่างนี้นะครับ ความโหดความแรงที่หนูมันตีเราก็เท่ากับดาบเลยนะครับ ก็ระวังดีๆนะครับ คือถ้าเห็นหนูก็อย่าถือดาบไว้นะครับ เดี๋ยวโดนขโมยนะครับ เดี๋ยวขอสักหกสิบสี่บล็อกก็น่าจะโอเคแล้วมั้งถึงข้างบน จะให้มันเกินเกินสักนิดนึง เพราะว่าผมจะต่อตัวขึ้นไปแล้วก็เอาธนูยิงมันนะครับ นะครับ นั่นคือร่องรอยที่ผมขึ้นไปนะ เล่นหลังไมค์มานะครับ คือต้องไปเล่นหลังไมค์เพราะว่าถ้าทำคลิปมันค่อนข้างที่ใช้ใช้เวลานิดนึงนะครับ คือผมไม่อยากให้คลิปยาวนะช่วงนี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนแบบดูไวๆสั้นๆนะครับ ก็เลยต้องไปเล่นหลังไมค์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันต่อ โดนนี่แหละ โอ้ยโอ้ยยักษ์มาไงวะ โอเค เดี๋ยวเราถอยแป๊บนึงนะ ยักษ์มาครับ ยักษ์มา เดี๋ยววิ่ง โอ้โหโอ้ยเต็มเลย โอ้โห ดูดิทุกคน มอนเต็มเลยครับ ไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้วครับ โอ้โห เฮ้ย โคตรเกินอ่ะ โคตรโคตรเกินอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว อ๋อ นี่ไง ถังไอเอ่อ water wither water นะครับ เป็น buff เหมือนกันนะ ทำไมผมมาตกอยู่นี่วะ หรือว่าของผมตกอยู่นี่ ผมเคลียร์ของหรือเปล่าวะ นี่ไงนะครับ ไม่ใช่ Wither Water Base Blessed Water เออนะครับ แต่สถานะมัน Wither เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยมันใส่ประดับได้เหมือนกันนะครับ ใส่ใส่ไว้ก่อนนะ เอาไว้ป้องกันตัว เพิ่ม buff ให้เรานะครับ มา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหมนะ น่าจะได้แหละ โอเค มาครับ ลุยครับผม เริ่มสู้เลย คือผมต้องเคลียร์จินนี่ก่อนอะจินนี่เนี่ยมันเกิดเรื่อยๆเลยนะ ถ้าที่ผมสังเกตนะครับ เป็นลูกน้องเป็นลูกน้อง คือถ้าเราตีบอสตายเนี่ย ต้องเคลียร์จินนี่อีก โอเค ได้อยู่ โอ้ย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 พอเคลียร์จินนี่เสร็จแล้วต้องเคลียร์สเกลอีกนะครับอ๋อมันมาจากทางนู้นเรื่อยๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวขอเคลียร์จินนี่สักครู่นะครับโอ้มันมาเรื่อยๆเลยเว้ย โอ้โห ขอเคลียร์แป๊บนึง ขอเคลียร์แป๊บนึง ผมจะได้ไปเก็บของแบบสบายใจนะครับ ธนู ธนู ลูกธนูน่าจะพออยู่ อีกกี่ตัววะเนี่ย ตัวเดียวอ่ะสองตัว โอ้โห มันมาเรื่อยๆเลยวะ มันมันรู้ มันมันรู้อะพอไอ้ตัวหนึ่งตายปุ๊บไอ้ตัวหนึ่งเกิด ไอ้ตัวหนึ่งตายปุ๊บไอ้ตัวหนึ่งเกิด สามสิบห้านัด โอ้ ไม่ได้ละ ผมเอาบอสให้ตายก่อนดีกว่า จินนี่ค่อยเคลียร์ฮะ คือต้องรีบไปเก็บของด้วย ผมกลัวของหายไม่ใช่หรอก โอเค ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อยครับ ตายครับผม โอเค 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 ต้องรีบไปเก็บของครับผม เห็นปะเยอะมาก มีโทเทมด้วยนะครับ โอ้โห ของเต็ม โอเค เรียบร้อย ขออุดก่อนแล้วกัน นี่ไง นี่ไง จะได้ไม่ต้องขึ้นมา <laughs> จบๆเลย โอเคครับ เรียบร้อยครับผม ก็ เฮ้ย ยังเหลือ ยังเหลือ โอ้ย เก็บไปหมดแล้วเนี่ย โอเค นี่ไงกล่องที่ผมเปิดไม่หมดนะครับ โอเค กล่องนี้จะหมดละ โอเค เคลียร์ครับผม ด้านล่างนี้เหมือนว่าผมจะ มันเหลืออีกชั้นหนึ่งอะ แต่ว่าช่างมันเถอะนะครับ ของไม่น่า ไม่น่าสำ ไม่น่ามีอะไรเยอะนะครับ อืม แต่ว่าได้ของมาละ โอเคเลย โอเคไปนะครับ เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า เฮ้ย โอ้ย ดีนะ เอฟเฟกต์ดาบมันยังช่วยให้แบบตกพื้นไม่มี damage นะครับ อันนี้ ผมเมื่อกี้เสียววาบเลย โดย creeper มาระเบิดพังหมดเลยครับ บันไดผม ขึ้นบ้านยากแล้วทีนี้ อึ๊บ <laughs> ต้องไต่ผนังขึ้นไป โอ้ โอเค เดี๋ยวไปนอนก่อนครับ โอเค โอเคครับผม ก็ได้เวลมา สิบเก้า เวลนะครับ แล้วก็ได้นะครับ Experience Tome มานะครับ อันนี้ก็บวกอีก สิบห้า เวล อีก สาม อันนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ก็ได้โทเทมมานั่นเองนะครับ ก็เป็นการบุกที่ค่อนข้างที่จะนานนะ ใช้ ใช้นานมากกว่าจะแบบชนะมันนะครับ ใช้ประมาณ สาม คลิป สี่ คลิป นะครับผม อันนี้คืออะไรอะ Deviant น่าจะเอาไปแลกได้นะครับ อืม น่าเอาไปแลกได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราใช้เวลให้หมดเลยนะครับผม อื้อหือ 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 หกสิบสี่ เวล ฟินฟินครับผม ไป อัพเลยแล้วกันฮะ สิบเจ็ด โอเค เราแบ่งบ้าง แบ่งบ้าง แบ่งบ้างนะครับ จะไปอัพเยอะ โอเค ป้องกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ด้วย โอเค นะครับ อ่า เรียบร้อย ดูดิว่าครับอะไรได้บ้าง วันนี้ได้ของมา ผมขอดูในกล่องคราฟสักครู่นะฮะ มีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างนะ อ่า ครับ ได้นะครับ แต่ว่าเหมือนผมจะมีอยู่นะ ดาบอันนี้นะครับ โอเค นี่ มาดูกันว่าผมมีดาบอะไรบ้าง ค่อนข้างเยอะนะ ดาบที่ผมมีนะครับ น่าจะใช้ได้นะ สิบห้า โอเค ใช้ ใช้ได้ อันนี้ สิบสี่ Shadow Lens นะครับ อ่าใช้ได้ครับผม นี่เราสามารถแบบ หายตัวได้นะครับอันนี้ แต่ว่าใช้กับมอนไม่ค่อยมีประโยชน์อะ <laughs> นะครับ ใช้กับมอนไม่ค่อยมีประโยชน์ มอนมันคือมันเนี่ยมันก็เห็นเราอยู่แล้วมั้งนะครับ ถ้ามันแบบฉลาดนะ Evergreen ก็ ใช้ได้แล้วนะครับอันนี้ ส่วนอื่นๆก็ นี่ไง ผมยังใช้ไม่ได้นะ อันนี้ต้องเลเวลยี่สิบสามนะครับผม ผมเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ผมอัพไปเท่าไหร่นะสิบเจ็ดโอเค ก็นี่ครับใช้ได้ประมาณนี้นะครับ สิบห้า เดี๋ยวผมลงไปตักน้ำสักครู่นะคือจะเอาน้ำมาไว้ด้านบนด้วย ทางทำถังน้ำสักครู่นะคือ มันจะได้แบบ เวลาเราหิวน้ำอ่ะ ลงน้ำเลยนะ จะได้ไม่ต้องไปเปลืองการตักที่อื่นนะครับ โอเค เฮ้ยชุบมามีดาบเป็นเนี่ยเขาแบบโคตรดี เฮ้ยมาลองใช้ดาบดูดิ เอเวอร์กรีน เดี๋ยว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  อีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดมันติด อีอะ เฮ้ย มันติดอะไรวะน่ะ สักครู่สักครู่สักครู่ เอามันได้แค่นี้หรอ โอ้ อะไรก็นึกว่าแบบ จะพุ่งไปเว้ย เฮ้ย โอเค มันแค่นี้จริงๆทุกคน ลองตีลองตีดูลองตีดู เฮ้ย นี่ โดนไหมไม่โดน ต้องใกล้ๆว่ะทุกคน เออ ต้องใกล้ๆต้องใกล้ๆแรงแรงแรง นี่คือผมมีประดับด้วยครับ ติดพิษติดพิษไปดิ อืม อืม เฮ้อ ธนูดีกว่า ปลอดภัยครับ นี่ นี่เรียบร้อยครับผม ปั๊มเวลไป ปั๊มเวลไปด้วยปั๊มเวลไปด้วยโอเค เอ่อเดี๋ยวผมลืมครับถังน้ำนะ เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย แค่เนี้ย <laughs> อ่ะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเอาไว้ใช้ยามคับขันนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปสู้จริงๆผมว่า ฟันดีกว่า อืม อืม Damage หกเหรอ อืม โอเค โอ้ยโอ้ยอันนี้ไม่อันนี้ไม่อยากยุ่งนะไอ้พวกนี้ อ้าว ตกหลุมไปดิ ตกหลุมแบบนี้ก็โดน เอ้ย มันขึ้นมาได้วะ <laughs> มันขึ้นมาได้วะ โอเค เดี๋ยวผมเอ้ย ผมจะขึ้นไป เอากองคาบสักครู่ จุ๊บ มันขึ้นยากว่ะ คือมันขึ้นแบบแนวตรงแบบนี้ไม่ได้เว้ย แนวแนวแบบขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะทุกคน มันพุ่งได้อย่างเดียวนะครับ ดาบอันนี้ อันนี้คือข้อเสียนะ เนี่ยแบบบ้านผมพังหมดเลยครับ ปึ๊บ โอเค เมื่อกี้ผมลืมครับถังน้ำนะครับ เดี๋ยวเก็บของก่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำ ขวานไปตัดไม้นะครับ ซ่อมบ้านสักนิดนึง เอาพังนะครับดาบผม โอเค เดี๋ยวผมลองทดสอบดาบดูดิ ดาบอันเนี้ย มอนจะเห็นผมไหมนะ เดี๋ยวเอาเอามอนที่แบบกากๆนะครับ อุ๊ย เห็นว่ะ <laughs> เห็นว่ะ แต่แบบเมื่อกี้เหมือนว่า ถ้าเราไม่ตีมันอ่ะ มันน่าจะไม่เห็นนะเมื่อกี้ โอ้ย ลองทดสอบมาดูทุกคน ผมไม่กล้าทดสอบเยอะ กลัวมันผิดพลาดแล้วตายนะครับ เฮ้ย ได้อยู่นะ เมื่อกี้ <laughs> เหมือนได้อยู่ มันได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 เฮ้ย เฮ้ย อะ อะ <laughs> ต้องล้อมรั้วแบบจริงจังละ อืม เอาทีเดียวตายเลยเหรอ โอเค โอเค ตกใจนึกว่าอะไรมา เอฟเฟกต์ดาบ โอเค เดี๋ยวผมใส่ นี่แป๊บนึงนะครับ ประดับ เดี๋ยวผมต้องการไม้อีกสักนิดนึงนะครับ เพื่อ ซ่อมบ้านนะครับผม โอ้พัง ครับ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ แล้วอะไรไม่รู้มันเต็มบ้านผมไปหมดเลยวะน่า เอาหมด โอเคเดี๋ยวผม ไปทำบันไดแป๊บนึงนะครับบันไดกับรั้ว เอ่ออ๋อลืมตักน้ำโหผมผมแล้วผมลืมอะไรลืมตักน้ำนะ โอเค บันไดแล้วก็เอ่อ รั้ว เดี๋ยวนะผมน่าจะใช้รั้วนี้หรือเปล่าวะ อืมผมน่าต้องต้องต้องการไม้อันนี้นะ เอ่อ ไม่มีเหลือเลยฮะ ต้องไปตัดเพิ่มโอเค ผมต้องการดาบดาบพุ่งดาบพุ่งโอเคดาบพุ่งยังเหลือนะดาบนี้แบบ มีประโยชน์มากเลย นะครับนี่ครับ ทำให้ผมแบบไปที่ไหนก็ได้ โอเค โอ้ยมันตามผมมาว่ะ นกยูงตามผม ไม่หยุดไม่หยุด อืม ไม่หยุดครับมันไม่หยุดฮะ โอ้ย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  เรียบร้อย โอเค คือผมจะได้ซ่อมบ้านสักทีนะตอนนี้คือ อะไรไม่รู้แบบวุ่นวายไปหมดเลยครับ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้น่าจะเข้าได้อยู่นะครับถ้ามันปีนขึ้นมาเข้าได้แน่นอน เราก็ต้องทุบตรงนี้ออก เห็นปะมันเข้าทางนี้ได้ครับ จะต้องล้อมรั้วแบบใหม่หมดเลยครับแต่ว่า ตอนนี้ยังก่อนนะซ่อมซ่อมให้มันแบบ <laughs> ใช้งานสะดวกก่อนนะ โอเคนะครับก็เอ้ยได้มาสิบเวลว่ะแป๊บเดียวเอง สิบเวลสิบเวล เอ่ออัพนี่ก่อนป้องกันนะครับ เราจะได้แข็งแกร่งขึ้นนะ โอเค ผมก็ได้น้ำมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวหาสักมุมหนึ่งนะครับ อ่ะมุมนี้ก่อนแล้วกันฮะ โอเค เอามันติดอะไรวะน่ะ โอเคนะครับเวลาเราแบบหิวน้ำก็ลงน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยทำเพิ่ม เอา น่าจะบักนะเมื่อกี้ โอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับผมก็มาสั้นๆนะครับผมอาจจะไม่ยาวมากนะคลิปนี้ผมพยายามจะ ตัดให้นะครับไม่ยาวเกินนะครับผมวันนี้ก็ถือว่านะครับจัดการบอสไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับบอส werewolf หมาป่านั่นเองนะครับผมก็จัดการไปแล้วนะครับแล้วก็ ทำโน่นทำนี่อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาต่อกันนะครับว่าผมจะไปทำอะไรครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดี สวัสดีครับ